สวัสดีครับผมคุโรสระนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Zom ร้อยหนึ่งร้อยสิ่งที่จะอยากทำก่อนกลายจะเป็นซอมบี้นะครับเป็นหนัง live action นะจากเรื่อง Zom ร้อยอะช่วงนี้มีอนิเมะฉายอยู่ยังยังไม่จบซีซั่นนะแล้ว Netflix ก็มีเรื่องนี้มาพอดีอะเป็นเวอร์ชันคนแสดงเอเวอร์ชันคนแสดงจริงผมเห็นโปรโมทตั้งแต่ปีแล้วแหละจำได้อยู่แล้วมาฉายช่วงเดียวเลยนะฉายช่วงอนิเมะฉายอยู่หรือเขาป้องกันให้กระแสมันไปบูมนะคู่ปะแบบ โปรโมทประมาณนั้นปะได้ผมคิดว่าเออหนังมันจะจบประมาณไหนซึ่งผมไม่ได้อ่านนะผมอ่านแค่ช่วงแรกๆไปผมหลังจากนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมก็อ่านช่วงเดียวกับเมย์แหละตอนนี้เมย์ฉายอยู่ตอนเนี้ยซึ่งผมก็ดูแค่เมย์นะถ้าถ้าตอนเนี้ยมาที่หนังกับมันนะอย่างแรกเลยนะนั่นนะ ผมชอบนักแสดงนะอ่ะอย่างพระเอกนะเคยเล่นเป็นมาไรเดอร์คอร์สอ่าในมาไรเดอร์บิวหน้าตาผมจำหน้าเขาผมจำได้อยู่หน้าเดียวกันเลยผมรู้สึกว่าที่ผมชอบเพราะว่าอ่ะอย่างแรกเลยคืออันนี้ส่วนตัวเพราะว่าผมชอบตั้งแต่เขาเล่นไรเดอร์คอร์สแล้วอ่ะแล้วอย่างสองเนี่ยคือมาดูเขากับบทอะเพราะว่าอย่างพระเอกอะเคยเล่นไอเนี้ยบอลอะไอเขาเรียกว่าเนี้ยเขาเรียกว่าอเมริกันฟุตบอลปะเออประมาณนั้นผมไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้นะนั่นแหละ มาดูเมื่อเมื่อนักกีฬาจริงนะหุ่นหุ่นมือเนี้ยแล้วมาดูเป็นคนมาทำงานจริงๆนะครับผมว่าอนิเมะ หน้าตาตัวละครเรื่องหุ่นหุ่นรูปร่างอ่ะผมว่าไม่เหมือนคนทำงานอ่ะเหมือนเด็กมัธยมเฮ้อๆเลยแต่ว่านั่นนะเออมาดูเป็นคนมาทำงานจริงๆนะเออผมเลยชอบส่วนนี้โอเคเลยนักแสดงก็เอออย่างนั้นเอกนี้ชิซุกะจะชื่อแฮนานาเทเจอตัวละครชื่อนี้ ผมว่านักแสดงก็ ถามว่าโอเคไหมโอเคนะแต่ผมว่าผมยาวไปหน่อยเพราะว่านางเอกในอนิเมะพวกเนี้ยผมเขาสั้นเนี่ยอันนี้อันนี้ผมยาวไปหน่อยถ้าเกิดปัดสั้นกว่านี้อาจจะอาจจะโอเคกว่านี้เพราะว่าหุ่นเขาก็ได้อยู่นะเหมือนหุ่นแบบผู้หญิงออกกำลังกายอะเออหุ่นได้อยู่คือแจ่มคือแจ่มเลยอะเป็นแค่ว่าผม makeup เนี่ยดูผมยาวไปหน่อยถ้าเกิดสั้นกว่านี้อาจจะโอเคกว่านี้บทนางเอกในนั้นเนี่ยคือจะออดดูแบบว่าดูโหดมาหน่อยอะ อย่างอนิเมะเออนางเอกจะดูเงียบๆหน่อยนะตอนนี้รายละเอียดตัวละครก็น้อยว่าอ่าอาจจะเป็นข้อเสียของนั่นหน่อย ส่วนเนื้อเรื่องผมว่าโอเคนะเขาปรับมาได้โอเคเลยให้ปรับมันดูไม่น่าเบื่อถ้าใครดูเมะมาแล้วมาดูเรื่องนี้คงไม่น่าเบื่อหรอก แต่ถ้าเกิดคนเคยอ่านมาผมว่าเห็นนะคนก็ด่าเหมือนกันว่าไม่ชอบพวกนี้รายละเอียดพวกนี้แต่ผมโอเคนะผมว่าโอเค อย่ามาเรื่องที่ว่าไม่ค่อยจำเป็นเขาขีดเร็วนะไอ้พวกสิ่งที่จะทำอะขีดเร็วเลยผมว่ามันเพลินดีอะดำเนินเรื่องเดินทางเนี่ยผมว่ามันเพลินดีอะมันสนุกเลย แต่มันจะออกกาวๆเลยนะยิ่งช่วงท้ายคือกาวเลย ข้อเสียก็อย่างที่บอกว่าเออบางอย่างอาจจะแบบขาดรายละเอียดถ้าเกิดใครไม่รู้ว่ามันสร้างจากการ์ตูนนะผมว่าควรอาจจะแบบบทวันนี้เพราะว่าอย่างเช่นอย่าง ทุกคนกลายเป็นซอมบี้อย่างไหนยังไม่รู้เลย <laughs> จริงป่ะล่ะข้อมูลปนี้ยังไม่รู้เลย แล้วรัฐบาลญี่ปุ่นหายไปไหนประมาณนั้นไม่จัดการเนี่ยคนหายไปไหนกันวะประมาณนั้นแล้วไอ้ซอมบี้เนี่ยมันเป็นแค่ญี่ปุ่นเหรอหรือว่าเป็นทั่วโลกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะถึงได้บอกว่ารายละเอียดมันไม่ค่อยมีอาจจะเป็นข้อเสียหน่อยแล้วก็เรื่อง ช่วงท้ายที่ผมมีมีส่วนไม่ชอบเนี่ยอะประมาณนั้น แต่โดยรวมผมว่าโอเคอะมันดูสนุกเพลินๆดีเพราะว่าเขาก็ทำดีที่สุดแล้วสำหรับเวอร์ชันคนแสดงถ้าให้คะแนนของเวอร์ชัน live action นะผมให้ไปเลย แปดจุดห้า เป็นสิบคะแนนนะพวกอ่านคอมเมนต์นะจากบางช่องหรือแบบบางพื้นที่อะผมดูให้เยอะสุดเลยเนี่ย ผมจะบอกว่ามันดูเพลินๆนะผมไม่รู้มีใครคิดเห็นเหมือนผมบ่นะแต่ผมไม่เห็นอ่านมาก็คนด่าเยอะเหมือนกันนะอาจจะไม่ชอบในเรื่องแบบการถ่ายทำในวันนี้เปล่าไม่ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเลื่อนปัดชาติแหละผมว่าน่าใช่แต่ผมว่ามันก็โอเคนะผมว่ามันก็สนุกดีแหละแล้วก็จบแบบปลายเปิดเนี่ยแต่จากนี้ยังมีคุณ spoil กับเรื่องนี้ ผมข้ามมาช่วงท้ายๆเลยกันแต่ก่อนช่วงท้ายก็ส่วนที่ไม่เหมือนในอนิเมะนะอย่างเช่นไม่มีฉากกระโดดข้ามนะของเพื่อนพระเอกที่กระโดดข้ามปีฟันนึงแล้วก็เอ่อที่ไม่เหมือนนะก็รายละเอียดระหว่างทางนะอย่างเช่นตอนเจอนางเอกก็ไม่เหมือนกันนะนางเอกจะเพิ่มแอคชั่นขึ้นมานิดหน่อยคนละแบบกันในอนิเมะแล้วก็ช่วงท้ายที่ผมรู้สึกว่าขัดใจคือช่วงอควาเรียมนะไอช่วงที่ไปเจอหัวหน้าที่ว่ามันกดคีย์ช่วงแรกอะให้พระเอกมันยอมไม่น่าอย่างขาดช่วงแรกที่ว่านะ ที่พระเอกแบบว่าเออจะทำร้อยสิ้นอะอยู่ดีไม่มาเปลี่ยนใจนะแบบว่ายอมหัวหน้าเฉยอยู่ดีผมผมก็แปลกๆว่ะแรกที่มาแนวบ้าๆนะพอหลังๆนี้แบบอะไรของมันวะ แต่ว่ามันเริ่มบ้าๆตอนช่วงนี้เว้ยช่วงดีๆเนี่ยไอช่วงแบบเก่าๆเนี่ยหลังจากหลังจากพระเอกเขาแก่นแท้มาเดิมแล้วแล้วมันเกิดฉลามซอมบี้โอ้โหแล้วเดินได้ด้วยมีขาวนอกมาด้วยโอ้โห แม่นโคตรเก่าเลยฉลามซอมบี้เฉยแต่ว่าจริงๆนะตัวอย่างมีผู้มานะแต่ผมไม่เห็นไม่ได้ดูผมเลยไม่รู้ผมเพิ่งมารู้เลยนะว่ามีฉลามซอมบี้อยู่ในเรื่องแล้วความเก่าคือพระเอกใส่ชุดใส่ชุดฮีโร่อ่ะเหมือนเป็นชุด เหมือนชุดดำน้ำมานั่นแหละเป็นชุดฮีโร่ด้วย ที่ไปสู้กับฉลามอ่ะ <laughs> ไม่อย่างเก่าอ่ะแล้วพระเอกมันเคยเล่นเป็นไรเดอร์คอร์ดด้วยโอ้โหมันเข้ากับบทเลย <laughs> เพราะเหตุนี้มาถึงเอาคนนี้มาเล่น เออ ถ้าเกิดมีเข็มขัดแปลงร่างคือใช่เลยแม่งคาเมนไรเดอร์สู้กับฉลามโอ้โหแต่ว่าขัดใจที่ว่ามันแบบแต่มาช่วยหัวหน้าวะอันนี้ผมขัดใจว่าถ้าเกิดเรื่องจริงนี่ผมไม่ช่วยแหละถ้าเกิดเรื่องจริงนะจะเอาไปไม่เสี่ยงขนาดไหนเลยวะ แต่ว่ามันแบบเอากาวอะ <laughs> แม่งสู้กับฉลามซอมบี้สุดท้ายชนะสุดท้ายชนะโอ้โหแบบมัดมัดที่เป็นเอาที่เอาถ่านไปแล้วช็อตอะโอ้โหแบบอย่างกาวอะ <laughs> แม่งชุดแบบชวนหามากเลยชาชาตินี้มันมันก็กาวอยู่ดีอะสุดท้ายก็ทุกคนก็แยกย้ายนะออกจากอควาเรียมมีทิ้งหัวทิ้งหัวหน้าไว้หัวหน้าก็ขอให้พระเอกมาอยู่ด้วยแต่ว่าไม่ยอมครับพระเอกแล้วก็กลุ่มเพื่อนก็ไปกันแล้วทิ้งหัวหน้าไว้มันจบแบบปลายเปิดนะแบบมันก็ไปเป้าอะไรแปลว่ามันก็จบสวยแหละมันก็แบบว่าไปเปิดอยู่เหมือนกันนะเหมือนว่าจะทำเป้าหรือไม่ทำเป้าก็ได้โอกาสไปทำเป้าก็มีเหมือนกันในเนี้ยอารมณ์เหมือน I am Hero อะเรื่องนั้นก็ไม่ได้ทำเป้าเหมือนกัน ไม่รู้ว่าทำเป้าป่ะไม่รู้ว่ารู้แค่ทำมาโปรโมทแค่นี้พอก็มาเราดูกันใครดูมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับซึ่งวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้าชอบเล่นกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ